อุ้ยอยู่ อยู่ เอาแล้วอยู่อยู่อยู่
ใหญ่ด้วยเหี้ย
ใหญ่ด้วยเด็ดแค่ อุ้ย อยู่อยู่นี่
แล้วเปลี่ยนมาตัว
เอ็น ซี เฮ้ยเฮ้ยสีเหลือง
เย็ด
เฮ้ยช่อนหรือโด
ช่อน
อุ้ยโคตรใหญ่ อุ้ยบ้วนบ้วนบ้วนอุ้ยตามอุ้ยอุ้ย ไม่กัด ตามถุงเรือมั้งฮะ โอ้ยตามน้ำนูนมาเลย
อืม
<laughs> อะไร ไม่กัดตูมมาเลย อย่าบอกตีเพนซิล
เออเอาคุณลืม คิดว่าไอ้นี่ พี่มองไอ้นี่ไง
นึกว่าวัดเบสอ่ะ
เออมองมองไม่เบะเอากูตีอะไรกูวะ
ผมว่าผมเห็นหยิบมาเพนซิลอยู่แล้วตีขึ้นบกทำไม โอ้ย โอ้ย มันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นยังไง โอ้ยกับพี่โดนอีกดูมัน
เฮ้ย
โอ้โห
มันกัดอะไรมึงแบบนี้วะ
เออ เหยื่อหายไปแล้วนะนึกว่าโดนเปล่าเหยื่อยังมุดขึ้นมาใหม่ โอ้โหไม่แม่นนะซะเลย
นี่แม่งแบบทีเดียวต้องได้นะถ้าทีเดียวไม่ได้ปุ๊บแม่งไม่เอาเลยอะ
นั่นเลย ใช่ไม่ค่อยดุ ไม่ค่อยเอาเหมือนมันรู้อ่ะกัดไม่โดนแล้วก็รู้ อุ้ยจะตกใจ ตกใจ สะดุ้งเลย โอ้โหกัด กัดไม่โดนอีกโอ้โห อุ้ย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 ตามอุ้ย ตามถึงเรือเลย ดูที่มันจะมีไหมเนี่ย ลงเนียนๆเลยจ้า มุมมันน่าโดนมากๆลงโคตรเนียนเลยไม่มีตัว
มันไปไหนหมดวะ ไม่มันไม่ไปไหนหรอกเรามันกัดแปลกๆไง
เฮ้ย มันกัดแค่ช่วงเช้ากับเย็น เรามาไม่ถูกจุดในตอนเช้า โอ้โหดูมุมที่ผมตีสิ <laughs> น่ามีตัวที่สุดเลยนะ อุ้ยอยู่ อยู่ เอาแล้วกบยางวะเนี่ยกบยาง NC ไว้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอยู่
เขี่ยขัง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นค่อยๆค่อยๆไม่ต้องรีบเดี๋ยวขาด ไม่ต้องรีบต้องรีบ
กูเห็นวิ่งน้ำบานมาเลย
นะ ผมผมตีมันไม่กัดวะ <laughs> เฮ้ยมันต้องงี้ดิ มาหน้ามาหน้าเรือเลยยกยกมาหน้าเรือเลย
มันลงมาอยู่ไหนวะ
อยู่อยู่อยู่
อุ้ยใหญ่ด้วยเหี้ย
ใหญ่ด้วยเด็ดแค่ โอ้โห กว่าจะเจอ
โอ
กบ้ยาง NC ไว้เฮ้ยสีดำ
ย เหี้ยใหญ่ด้วย
โอ้ยดีเลยเอาไปแปะซาเลยนะ <laughs> นี่ต้องมีรูปแล้วโอ้ยโคตรใหญ่อะ ว้า วิ่งน้ำบาไปเลยเออมันต้องมีอย่างว่ามันจะไปไหนวะ โอ้โห
แอกแล้วเนี่ยแอกรอแล้วเนี่ยแอกรอแล้วเนี่ย
เนี่ย เราแป๊บ จัดให้
เอาอยู่หลุดเหยื่อเหยื่อหลุดเลย
โอ้ย โอ้ยไม่มีเว้ยมีตัวเว้ยแต่ตัวเล็กอ่ะ โอ้โหตัวแบบด้ามเบ็ดอ่ะ เนี่ยนะตามมีวิ่งตามโอ้เล็กจัด <laughs> ได้ลมส่งได้ลมส่ง อุ้ย โอ้โห โอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย NC ไว้เฮ้ย นี่มันต้องมีเต็มปากเต็มคำครับสีเหลือง มันต้องมี
ไอ้สวย
บอกเลยมันต้องมีเต็มปากเต็มคำ โอ้โห เปิดกล้องปะวะ เปิดอยู่นี่
แล้วเหลี่ยมมาตัว
NC เว้ยเฮ้ยสีเหลือง
เย้เป็ด ยืด
โอ้สุดยอดเก็บภาพหน่อยครับนี่ครับกบยาง NC ไว้เฮ้ย แน่นๆขนาด สามจุดเก้า เซน น้ำหนัก อ่าหกกรัมนะครับ
โคตรดีอ่ะ
กัดปุ๊บ รถคันวัดเลยครับ ไม่ต้องส่งนานนะครับ เบ็ด
ส่งนานเดี๋ยวเกิน
บี เค เค ด้วยอ่า
ส่งนานเดี๋ยวออกสูตร
ใช่ แล้วกบยางนะครับกัดเต็มคำอยู่แล้วครับ เบ็ด บี เค เค เบอร์หนึ่ง นะ ฝากกันไปด้วย กบยาง NC เว้ยเฮ้ย อ้าว พันแบบนี้ก็ ชิบหายดีครับ ก็ต้องลงแล้วครับ แบบนี้ จะไปออกได้ยังไงล่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ฮะ เราทะเยอทะยานเกินไปป่าวะ <laughs> ที่ดีๆมีไม่ตก <laughs> เข้าป่าเข้าดง อุ้ยแม่งกัดอยู่ข้างในป่า โอ้ มันก็นะข้างนอกไม่กัด พออุ้ย โอ้ยจะไม่อยู่
เดี๋ยว
กัด <laughs> ดึงไปแล้วด้วยไม่อยู่ โอ้โห เล็กไง ป๊อกไอ้ป๊อก
โดข้าง
ชโดคลั่ง <laughs> ทิพชโดคลั่ง บ้าบอคอแตก จะหาทำ <laughs> ชโดคลั่ง
น้อยเราก็รอดกันในวันนี้
เฮ้ย เรามาหาชโดไหมเหรอ ไงได้ไหมช่อน
แม่งลูกตาแม่งกระโดดเลยอ่ะ
อืมกัดลูกปลา
สายยังไงโอ้ยเหี้ยกัด
โอ้ โห โอ้ โอ้ แห้ง
อ้าวช่อนไอ้เป็ด
เฮ้ยช่อนหรือโดโอ้ยโคตรใหญ่
ช่อน
ไอช่อนเย็ดแค่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอ้ช่อนไว้ก่อน ได้นะ
โอ้ย ด้วยโด
เออ
โอ้ เกทับพี่เลยอ่ะ โอ้โห
จริงสุดจริง
เฮ้ยวันนี้เรา
ไม่เจอไอ้โด
เจอ เจอไอ้ช่อน
ไอ้โดข้าง
โพสเลยนะไอโดคลั่ง
ไอ้โดข้างมันข้างโลกวะ
ไอ้มีแต่ปลาช่อน หูใหญ่อ่ะ
ใหญ่จัด เยียดสองโลโลเกือบสองดันสองได้อะ
โอ้ยโลกว่า
ถ่ายรูปแล้ว
ครับ
โอ้ยเหยื่อนี่ด้วย
โอ้ยยังใหญ่ คัน Adventure นะ เอ็น เอส Paco Adventure ครับแปดสิบหก โอ้โหยังโหด ปลาช่อน ไซส์ดัลโล
สองแล้วมั้ง
โอ้ย ใหญ่อะตัวเนี้ยนึกว่าชะโด ตามน้ำนูนมาเลยแล้วหืม โอ้โหเบ็ดห้าโอโอ้ติดอยู่แค่นี้เองนิดเดียว ดูดิ ดุย ดึงออกหลุดเลยอ่ะเฮ้ย ยังไม่ได้ถ่ายรูปใจเย็น
เออเล่นกันยกแล้วเล่น
นิดเดียวเองอ่ะ เออยกหลุดเลยน่ะนิดเดียวเองอ่ะ
ปลาไหลมันยกหลุด
โอ้โหใหญ่ด้วย เงียบจัง อุ้ยโคตรใจ อุ้ย โอ้กัดไม่โดน จะเหลือบไปมองทางอื่นด้วยผมเมื่อกี้ ใหญ่ๆตัวนี้มีไซส์ กัดยังไงกัดไม่โดนเดินเหยื่ออย่างเบา โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้มีไซส์ อุ้ยกัดเรียบร้อยกัดไม่โดนไอ้ป๊อกนี่หว่า <laughs> เห็นตัวเลย เอ้ยติดเลย โอ้อย่าติดเลย กัดไม่โดนเลยเก กระชากไปแล้ว
ไม่รู้มองไม่เห็นเหยื่อแล้วมัน <laughs> สวนหรือว่า
ยังไม่โดนมันกัดเหยื่อจมไม่เฉย เอ้พวกบ่นบ่นหน่อยไม่ได้เลยนะ